อ่ะสวัสดีครับ ก็อยู่กับช่วงอะไรนะ เจิมของรีวิวกันสักหน่อย คือนี่ ได้เซตไอ้บล็อกของ Vanguard มาเนาะ ซึ่งมันเป็นไอ้เซต bundle ไอ้คือมันออกมานานแล้วแหละแต่ว่าอันนี้เพิ่งไปได้มา แต่คือจำได้ว่า bundle เนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่นะมันมี3กล่อง แต่ถามว่าทำไมผมถึงมี2กล่องรู้ไหม เหตุผลง่ายมากคือผมอะเล่นแต่ ไม่ได้เล่นสีเทาไง นึกออกไหมไม่เล่นสีเทาก็เลยไม่เก็บ ก็เก็บแค่เนี่ยมันแต่ว่าถ้าเรียงตาม number ที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็คืออันนี้จะเป็น bundle ตัวที่1เนาะของละแล้วก็ตัวที่ bundle ตัวที่2เป็นของ Michiru นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มค่อยๆแกะเอาทีอันก่อนเอา1ก่อนไหม1ก่อนอ่ะให้งั้นจะ2วางไว้นี่นะ2วางไว้ตรงนี้อ่ะนี่เดี๋ยวให้ดูเลย เอ้ยโอ้ยกลับด้านเนี่ยเห็นไหมเป็น ไอ้ TD01 เนี่ย Urara เนี่ยแล้วก็เนี่ยเห็นไหม bundle set 1โอเคมางั้นเดี๋ยวผมจะแกะกันเลย ขอเวลานะครับนี่เราก็จะใช้ร่องเป็นประโยชน์แล้วเราก็หยิบมันเข้าไป โอเค ถ้าเกิดคุณถามว่าเอ๊ะทำไมตัวด้ามคัตเตอร์ทำไมมันแปลกๆอ๋อง่ายมากไอตัวด้ามคัตเตอร์จริงผมไอด้ามคัตเตอร์อาร์ตไนท์จริงผมหายไปไหนไม่รู้ ก็เลยต้อง craft เอง บอกอันนี้บอกไปก่อนมา โอเคได้ซองแล้ว แต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าแต่ไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าไอตัวกล่องอ่ะมัน คือตอนที่เราเห็นในรูปโปรโมทอ่ะกับตอนที่ได้จริงผมรู้สึกมันแปลกๆมากเลย คือไอ้กล่องเนี้ยไอตัวที่เป็นที่มันเป็น solid มันเหมือนจะสวยนะ แต่ผมก็รู้สึกแบบ มันเหมือนเขาเอากระดาษลังมาทำแล้วแบบให้มันเพิ่มเกรดแบบ เนื้อ art มันหน่อยอ่ะแต่จริงๆแต่นี่ผมพูดจริงๆนะผมอยากได้แบบที่มันเป็นแบบที่มันใช้เป็นรูปแรกโปรโมทว่าคืออยากได้แบบ OG อย่างนั้นมากกว่าไง คือไม่ได้อยากแบบให้มันดัดแปลงอีกสักเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยอยู่มันก็ไม่มันไม่ได้แย่นะอ่ะ ไม่นอกเรื่องละงั้นเดี๋ยวมาเปิดกันเลย แป๊บเอ้ยนี่ไง deck case แล้วก็ตัว deck หลัก นี่ อ่ะเดี๋ยวเอา deck มาก่อนนี่ deck ก็คือเป็นเกียรติ3คือ เดียนอนโอเค เดี๋ยว มาแกะอ่ะแต่ว่างั้นเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน วางก่อน ปุ๊บ อ่ะฮะอันนี้ เนี่ยตัวผมรู้สึกว่าผมถูกใจ deck case มากเลยนะ คือต้องบอกว่าที่ผม เอาเนี่ยผมยอมแล้วว่า deck case อะมันสวยจริงๆเนี่ยแล้วแถมอันนี้มันใช้เป็นฟอนต์เป็นเทคญี่ปุ่นด้วยมันให้ความรู้สึกแบบมันเหมือนผมได้ deck case ญี่ปุ่นเลยนะ แต่เนี่ยแต่มันเป็นของไทยนะบอกก่อนแต่คือผมชอบมาก คือยอมแล้วว่า deck case อะชอบ โอเค แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ มันให้มาทำไมวะ ไม่รู้เหมือนกัน งง โอเค แล้วก็อันนี้ก็อย่างที่พวกคุณรู้กันอยู่แล้วล่ะ ยิ่งแบบพวกชาว Vanguard หรืออะไรนี้เขาน่าจะไปมีเป็นร้อยแล้วมั้ง playmat กระดาษ โอเค อันนี้ไม่ต้องกางมาก็ได้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแยกตัวกล่องไว้ทางนี้นะ มา deck case นี้ก็ไม่มีมันก็น่าจะเห็นอย่างนี้แล้วเนาะโอเค งั้นมาดูตัว deck กันเลยดีกว่า ตัว deck นี้ผมต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง มันต้องแกะจากฝั่งไหนวะ ผมยิ่งเป็นผู้ความอดทนต่ำซะด้วยสิ ขออนุญาตนะ โอเค ถ้าเกิด อันนี้ผมบอกก่อนว่าถ้าเกิดตอนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงรบกวนหรือเสียงอะไรไม่ต้องแปลกใจคือ ตอนนี้บ้านผมฝนตก ถ้าได้ยินนะ แต่ถ้าไม่ได้ยินก็แล้วไป ก่อนนะ ผมเสียวมากเลย โอเค แกะเสร็จแล้ว นี่เหรียญนอน ฟึบค่อยๆถอดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในเซตนี้ให้อะไรมาบ้าง แต่เห็นบอกว่ามันกระจกอ่ะ มันจะอยู่ในนี้เลย ไม่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไงกระจก ต้องบอกว่าทุก bundle จะได้ไอ้พวก bundle กล่องพวกนี้จะได้กระจกแน่ๆใบหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าขั้นต่ำมันก็ deck ตอนนี้คือไม่ถึง deck ไทยนะ ต้องมีติดไว้สักใบหนึ่ง โอเค ให้งั้นกระจกผมแยกไว้นี่ แล้วก็อันนี้ก็เกรด3เนาะ นี่ก็เป็นฟอยล์ใบหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็ ไล่เรียงกันเลย เกรด2เกรด1เกรด0ก็คืออันนี้คือเหมือนเป็น ride deck พร้อม persona นั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นพวก unit อ่ะฮะ นี่ unit ก็คือตัวนี้ก็เกรด3 3ใบ unit สนาม นี่ ปึ๊บ เกรด2นี่ก็เกรด2นะครับ ตัวนี้เกรด1ก็คือ โอ้คาราบา2ส่วน1งั้นเหรอตัวเนี้ย นะฮะ โอเค ก็ ให้มาอย่างละ4เนาะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะผมติดใจตรงนี้ ทำไมตัวนี้ทำไมแบบมันถึงทำ intercept มาใหญ่จัง แบบใหญ่มาก เดี๋ยวผมขอลองอ่านหน่อยนะ unit ที่พวกเขาสามารถ intercept สามารถเคลื่อนย้ายจาก rear แถวหน้าไป คือเขาต้องการบอกเราอีกรอบหนึ่งใช่ไหมโอเคโอ้โหทำมาซะใหญ่เลยมาโอเคช่างมัน แต่เอ๊ะ นี่ก็ตัว unit เนาะ4ใบ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ เอ๊ะทำไมตัวนี้ทำไมให้มา3ใบล่ะ เอ๊ะเดี๋ยว3ใบจริงๆนะเนี่ย แต่ผมก็อย่างว่าผมก็ไม่ได้รู้ความสามารถการ์ดอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่เดี๋ยวลองดูนี่ก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวสินี่อะไรเทคนิค แต่มาให้งั้นเรามาดูตรงนี้ว่ะผมว่าความน่าสนใจต้องอยู่นี้ trigger นะฮะ คิ4 draw 4ใบ front เขาให้กี่ใบกันนะ front 3เนาะ heal 3 over 1ฮะแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ควรจะได้ในหลังกองอีกที่ถ้าไม่นับกระจกนะ ก็คือ ไอ้ฟอยเกต3ก็คือแคปบัสดากอน จริงๆมันชื่อแคปปังโอเคแต่มันได้มา2ใบนะ ก็คือถ้าอยากได้4คุณก็อาจจะจำเป็นต้องไปซื้อมาอีกกล่องหนึ่ง หรือ อาจจะลองไปหาซื้อไปตามร้านก็ได้ถ้าเขามีนะ แล้วก็ออเดอร์เกรด3ไอ้ปันปันไอ้ matching มันบอกว่า soul blast 1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ แล้วก็ rear guard 1ใบ หรือต่ำกว่าของคุณจะได้รับ 5,000 จนจบ turn โอ้แต่ผมว่าการ์ดสวยนะเรื่อง art มัน แต่ใบนี้ผมก็คิดว่าจริงๆใบเนี้ย2ใบก็น่าจะพอนะ แต่ก็แน่นอนว่าถ้าอยากได้สีก็ผมว่ายังไงก็ควรไปหาอีกกล่องหนึ่งหรือไม่ก็นี่อยู่ดีถ้าจะเก็บสีนะแต่ผมแค่ติดใจว่าทำไม ตัวนี้ถึงให้3เดี๋ยวผมขอลองอ่านเทคสักหน่อยแล้วกัน เมื่อการนี้ถูกทิ้งมือจาก ride phase คุณสามารถ call ใบนี้ลง rear ได้ อ๋อโอเคเข้าใจละ มันไม่ได้ใช้มันไม่ค่อยได้ใช้นี่เองคือมันจะได้ใช้แต่มันก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าเราจะมีโอกาส ride phase แค่3 turn ไงนึกออกไหมก็คือ0เป็น1 1เป็น2 2เป็น3เข้าใจแล้วว่าทำไมมันให้มา3ใบมันเพราะมันจะมีโอกาสได้ใช้แค่3ครั้งจริงๆอ่ะมันก็เลยให้มาตรงตัวคือ3ใบโอเคครับ อ่ะฮะ งั้นก็เดี๋ยวจบไปกับ กล่อง deck ของไอตัว deck ไอไทยอลของ Urara เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแจงของเก็บแป๊บนึงนะครับ ผมจะพยายามใช้เวลาให้รัดกุมหน่อย โอเค แล้วก็กระจก1ใบ สิ่งที่ควรได้ใน bundle ของดีมาก มา ให้งั้นเดี๋ยวตัว deck เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บใส่กล่องไว้ตรงนี้ก่อนนะโอเคเอาวางไว้ก่อนโอเค แล้วก็ไอ้กล่องนี้ โอเค ชุบ มาที่งั้นต่อไปมาดูเซตของ พ่อหนุ่ม เทสดี นาย Michiru กันดีกว่า นี่อ่ะดู เห็นไหม เนี่ย TD02 Michiru Battle เซตที่2ซึ่งอันเนี้ยคือเป็นสีหลักที่ผมเล่นก็คือสีฟ้า แต่ว่ามันเป็นสายดักจีเวลไงก็คือมันจะเป็นสายหนึ่งคือไอ้ที่ผมเล่นสีฟ้าคือผมเล่นบูทกับ ไอ้ฟาฟนิวเนาะแต่นี่คือด้วยว่ามันเป็นสีฟ้าคือเก็บอยู่แล้วอ่ะพูดอย่างนี้เดี๋ยว อ่ะชำแหละเหมือนเดิม โอ เค ก็ไม่มีอะไรมากโอเคเก็บเสร็จแล้วมาเปิดกันเลย เฮ้ยนี่ไงเปิดมาก่อนเลยเกรด3ฟลอย แล้วก็ดาจีเวล นี่ อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วแต่เดี๋ยวแยกไว้ก่อน แล้วก็ เนี่ย deck case มันสวยมากนะเอาจริงผมยอมรับเลย ว่า deck case อ่ะมันสวยจริงๆกล่องเนี้ยชอบมากค่ะว่าอันนี้ของไทยนะสวยมาก นั่นแหละครับ ให้งั้นเดี๋ยวแยกไว้นี่ก่อนนะ มา ฉีก deck เหมือนเดิม ชึบ ชึบชึบ นี่มันจะมีรอยปะอยู่ก็ ซ้ายข้างออกก็ได้ ชึบ นี่ ชึบ อันนี้ก็ระวังการ์ดเสียหน่อยก็ดีแล้วก็ตรงนี้เห็นมีรอยนึงก็แกะไป โอเค แกะใหม่ไหม สงสัยถ้าได้แกะใหม่ละ เอ้ย ทำไม กล่อง Michiru แกะยากจังเลย โอ้ย ผมเสียเวลาการแกะไปประมาณ1 นาทีแล้วเนี่ย โอ้ยตายหาละ โอ้กล่องเมื่อกี้กล่อง Urara แกะง่ายมากเลยนะ ได้สักทีโอ้ย เรือจะไม่ได้นี่ละมา งั้นงานรีบเลยนะ โอเค เว็บ ปึ๊บ นี่ ก็คือเป็นดักจีเวล ก็คือตัว ride deck Persona อยู่แล้ว ก็คือมี3ใบเนาะ แล้วก็เกรด2ก็คือ จีเวนิวแล้วก็เกรด1จีเวลและโคดากอนแล้วก็0ตามระดับ นะฮะนี่ ride deck นะครับนะครับผม Persona โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือเหล่า unit ที่ใช้เล่นสำหรับเฮลก็คือ นี่เกรด3 4ใบก็คือ ทางคันไลเซอร์เอ้ยไรเดอร์ปะ เดี๋ยวไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมไอตัวเนี้ยคือตอนที่ถ้าเกิดคุณเปิดตั้งแต่กล่อง0102อ่ะไอกล่อง boost อ่ะคุณจะได้มาอยู่แล้วเว้ยแต่ว่ามันจะมีปัญหาไอตรงที่ว่าถ้าเป็นตัวกล่องจาก กล่องเก่าอ่ะ มันจะไม่มีไอตรง intercept แบบหัวมาขนาดนี้ผมเลยว่าแปลกผมเลยว่าน่าจะของ limited นะเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็2ก็คือเมติก2ใบเทคทำอะไรได้ โอ้เหมือนตะกี้เลยเหมือนของ Urara เลยตัวนั้นอ่ะที่บอกว่าเมื่อการนี้ถูกที่มือจาก ride phase สามารถนำใบนี้เข้า soul ได้ก็คืออันนั้นอ่ะลงอันนั้นอ่ะลงสนามลง rear ใช่ไหมแต่เนี้ยเข้า soul 4ใบ อันนี้ก็เมื่อ unit นี้ boost เกรด2สูงกว่า สามารถ soul charge ได้1แล้วก็เซนทินโอเค เซนทินให้มา3ใบเหรอทำไมล่ะ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า ก็ได้ว่า2.1แต่ก็แปลกนะว่าทำไมให้มา3ว่ะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อันนี้ให้4อันนี้ก็ PG PG <laughs> แต่เป็น PG ที่แบบต้องทิ้งมือตลอดนะ ใบนี้ต้องเป็น PG ทิ้งมือตลอด แล้วก็อันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละก็คือคี4ใบดอ4 front 4ไม่ใช่ไอ front อะ3แล้วก็ดอ4 over ที่แถมมาแล้วก็นี่ ซีเร่2ใบ กับลินเอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนลินเหมือนจะได้มาจาก ซีบล็อก CP ไหนสักบล็อกนึงนะไอ้น้องลินอ่ะผมไม่แน่ใจนะแต่มันนะคล้ายๆแต่ตัวเนี้ยน่าจะของอันนี้แหละจีเวลเนี่ยแหละ ไอซีเร่เนี่ยเดี๋ยวผมลองอ่านหน่อยแล้วกัน มันบอกว่าเมื่อ unit นี้ลงบน rear เนาะ ให้ counter blast 1ใช่ไหม ดูการ์ดไอ้ top deck อะ3ใบ เลือก การ์ดจากใบนั้น1ใบนำเข้าสู่ soul แล้วก็สับกอง ถ้าใน soul คุณมีการ์ดแตกต่างกัน4เกรดหรือมากกว่าก็คือจั่วอีก1ใบอ๋อคือเหมือนว่าเป็นตัวแบบ ที่มีไว้เหมือนเปลี่ยนมือจั่วมือถ้าเกิดของมันของเล่นได้นะแล้วก็ตามธรรมเนียมกระจก ที่ต้องได้ใน bundle อยู่แล้วนะครับ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวแยกไว้ก่อนเป็นฟอยล์ที่เขาหั่นมาให้ กระจก อ่ะโอเค ให้งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บเลยแล้วกันนะฮะ กระจก ก้อนนี้ ชิป ปึ้งไป ชิป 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 มา โอเคผม โอเคให้งั้นผมก็จะจัดเก็บละ แต่ผมยอมรับว่าเจ้าตัวเด็กเคสเนี่ยผมถูกใจมากยอมรับ โอเคให้งั้นก็เก็บของใส่กล่องนะครับ เสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยว จะไปสำมะโนครัวกันอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บ ก็ถือว่า จบกันไปแล้วเนาะทั้งสองกล่อง ก็คือจบไปทั้ง ของ Michiru กับ Urara โอเค ก็ส่วนคลิปที่ลงไปก่อนนั้นอันนั้นคือเป็นของ อันนั้นก็คือแบบเหมือนให้เพื่อนที่เขาเก็บอะให้เขาเล่นไปละก็คือที่เวลาสู้กับไอ้อะไรนะ ยูสเบิร์กก็คือของพรีไลกะแต่ว่า Michiru เนี่ยเดี๋ยว ผมจะหาโอกาสแบบลองใช้เล่นให้ดูอีกทีนึง เล่นทั้งนี้แหละเอาสดๆเลย โอเค งั้นก็เดี๋ยวผมก็ให้งั้นผมก็ขออนุญาตจบ แบบถือว่ารีวิวแล้วก็บอกแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้ามีโอกาสหน้าก็ จะพยายามลงคลิปหรือก็พยายามจะหาอะไรมาอีกนะฮะ โอเคไว้เจอกัน